สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อุ้ย <laughs> สายปั่น ถอยมาเรื่อยครับ เอาให้หมดตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มิดล้อหน้าเลยครับ แต่ก็ไปได้นะ เออ มา <laughs> เรียบร้อยไหมโอ้ยังได้ยังได้ มาแล้วสายจวด มาอีกมาอีกมาอีก โอ้ ไม่ต้องกลัวหมดน้ำมันครับลุยเต็มที่เลย เดี๋ยวเจ้าของที่เขาออกให้ครับค่าน้ำมัน ถอยมาถอยมา ถอยมา ถอยมาเลย <laughs> ถ้าไม่มีล้อเหล็กนี่จบเลยครับจบข่าว โอ้ยตะกุยดินข้างล่างขึ้นมาเลยครับ ปาด สู้จริงๆครับ ใครใช้เรียกใช้ทีมงานเนี่ย รับรองจบครับ จบแบบ คนรถเจ็บ <laughs> เพราะว่า สมบุกสมบันมาก ไหวไหมเนี่ย อ้าวสายจวดอีกแล้ว <laughs> สายจวดอีกแล้ว เรียบร้อย เอาแล้วครับสายจวดเรา ลากอีกแล้ว เออปลา ตัวใหญ่เหรอ ว้าวปลาสลิดครับ สายจวดครับ จมบ่อยที่สุด หัวหน้าแก๊งครับ ลากอีกแล้ว ลากแบบยกล้อ ส่งสัญญาณแล้วครับ ลากขึ้นง่ายนะ ขึ้นไม่ยากครับ สามคันสายจวดครับ นะคันนี้เก็บครับ ถอยแล้วครับ อ้าวไม่รู้ว่าคันไหนนะ อ้าวป๋าเก็บครับ อ้าว เอาเลยเอาเลย ถอยครับเดินหน้าครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> เอาทิ้งแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้กลับมาก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เอามาแล้ว <laughs> เออ เออยามศักดิ์ศรีกันไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บต้องเก็บ ป๋าทำอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> อ้าวโดดใส่เลยป๋า เออเสียศักดิ์ศรีครับ เออไปเลย เอกไปไป เออเออเออ เอาเอาเอา เออ โอ้โหเหลืออีกนิดนึงเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย หนูหนู <laughs> ไม่สนใจเลย หนูหนูหนู <laughs> เฮ้ยหนูหนู อ้าว เฮ้ยปลอดภัยแล้วปล่อยมันปล่อยมัน
นี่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 
เออมาแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยปล่อยมันปล่อยมัน
จับ
ปล่อยมัน
จับอ่ะ
เออบอจบแล้ว
เฮ้ย
เอา ทำอย่างนี้ไม่ได้นะลุงนะ <laughs> เสียสันมา โอ้เชียร์กัน เอาไปกลับบ้านครับเราก็กลับเหมือนกันครับ อ้าวปิดคันนาแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เออ อ้าว โอ้ดูแซมวิ่ง เลอะเทอะมาก